เราขาดคนเราเหงาเหงาไม่ตายนะเหงาเกือบตายแต่ไม่ตายการที่เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกทั้งที่มันไม่ควรและก็อ้างว่าห้ามใจตัวเองไม่ได้ห้ามใจเท่าไหร่หัวใจมันก็ไม่ฟังอยากจะหยุด แต่ก็หยุดไม่ได้ไอ้สภาวะแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากเรา ไม่อิ่มมันเลยอยากไงถ้าใจมันอิ่มมันก็ไม่ไปอยาก ถ้าอยากมากจนกล้าก้าวข้ามเส้นศีลธรรมแปลว่ามันพร่องมากควรกลับมารักตัวเองรักตัวเองเนี่ยพูดง่ายทำยากแต่ถ้าฉันจะทำอย่างไรจะรักตัวเองที่ไม่รักตัวเอง ที่รู้สึกไม่มั่นคงที่รู้สึกต้องมีคนอยู่ด้วยเกิดจากอะไรข้างในเคยมีอะไร หนักหนาสาหัสอยู่ไหมใจเป็นอย่างไรหลวงพี่ว่าเนี่ย คือเรื่องสำคัญ ที่บ่อยครั้งเราไม่เคยได้สังเกตกลับไปดูก่อนนะใจมันเป็นยังไงเนาะ เวลาอยู่คนเดียวมันเหงา ทำไมเหงาทำไมต้องการคนอื่นนั้นกลัวอะไรกังวลอะไรคนที่ส่วนใหญ่ยอมเป็นรองยอมเป็นมือที่สามยอมได้รับความรักจากอย่างนี้ได้ใจมันพร่องมากเราพร่องขนาดไปอยากได้ของคนอื่นได้ถ้าไม่แก้ความพร่องต่อให้เจอคนรักที่ดีก็มีปัญหาจำไว้นะเราขาดคนเราเหงาเหงาไม่ตายนะฝึกดูตัณหาเจริญภาวนาโอบรับอารมณ์นอกรอบจะช่วยได้มากขึ้นนะ